กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการ Viewfinder นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ของรางวัลของเราในวันนี้อย่าลืมร่วมส่งมาพูดคุยกันนะคะ ในประเด็นที่ว่าเมื่อพูดถึงรางวัลออสการ์นะคะ คุณจะนึกถึงอะไรก็ส่งมานะคะ 4642200 กับอีกหนึ่งรางวัลพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือ figure Alita Battle Angel นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเกิดขึ้นทางแฟนเพจของ Viewfinder ค่ะ โดยการคุณต้องเข้าไปคอมเมนต์ในรูปนะคะ ที่โพสต์แล้วในแฟนเพจนะคะ ว่าเพราะอะไรคุณถึงอยากเห็นภาคต่อของอลิต้าค่ะ รวมถึงอย่าลืมแชร์ไปที่หน้า wall ของตัวเองแล้วก็กดให้เป็น Public ด้วยนะคะ ซึ่งจะนับเฉพาะคนที่ร่วมสนุกในช่วงเวลาที่รายการ on air อยู่นั่นเอง เอาเป็นว่าตอนนี้ถึงเวลาของ Home Entertainment ค่ะ
Holy Christ. What are you doing to me? Overlord.
Overlord
หนังเรื่องนี้จริง ๆแล้วต
ทำไมไม่ได้ชิงออสการ์
อนแรกสุดเขาวางไว้จะให้มันอยู่ในจักรวาลเดียวกับ Cloverfield นะพี่
เอาละฮะ
ใช่ฮะ Cloverfield พอมาเป็น 10 Cloverfield Lane แล้วก็ทำ Cloverfield Paradox แล้วเขาจะให้ไอเนี้ยอยู่ในนั้นด้วยด้วยการเป็นเหมือนเป็น
อือฮะ
prequel ของมันเป็นตะกอนที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกัน แต่ว่าปัญหาคือไอ้ Cloverfield Paradox ที่ฉายใน Netflix เนี่ย
อืม
มันดันห่วย
อ๋อ
ไอ้เจเจบรามก็เลยบอกว่า งั้น Overlord มึงแยกตัวดีกว่า <laughs> ก็เลยแยกตัวออกมาเป็น
แยกตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะไอ้ Ten Cloverfield เนี่ยตระกูลเนี้ย
หนังต่างหาก ครับ
มันเจเจเป็นคนทำเหรอ
เป็น produce ครับ เป็น produce เป็น
อ๋อเหรอ
produce
อื
ก็มาเป็น Overlord นะครับ
ม
หนังที่ตอนเข้าเนี่ย ผมคิดว่าข้อมูลน้อยมาก
หนึ่งข้อมูลน้อยสองชอบมีคนขู่บอกว่าเฮ้ยหนังมัน18บวก
โหดมันโหดมันโหดเออมันโหดมันโหดโปสเตอร์มา
โหด
ไอ้บ้านนั้นหน้าแหก
อ่า
ไปครึ่งหน้า <laughs> เยอรมัน พี่ต่อเล่าสักนิดนึงครับว่ามีอาจจะมีคนที่ไม่รู้จักอยู่บ้าง
จริงเหรอ
ได้เพราะหนังมันเข้าคนที่ได้ดูก็ชอบมาก
ผมนึกว่าตอนนั้นเข้าเยอะมากเลย
แต่ว่าก็ไม่ได้mass
อืม
ขนาดว่าหาดูได้เยอะแยะไปหมด
อ๋อโอเค มันว่าด้วยเรื่องของหน่วยทหารหน่วยหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ก็ก่อนที่จะเขาเรียกว่าก่อนเหตุการณ์ดังเคิร์ก
ครับ
จะเกิดขึ้น
อันนี้คือมันใช้ฉากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์
ก็คือว่าก่อนที่จะถึงช่วงเวลาดังเคิร์กก็คือว่ายก
ครับ
พลขึ้นบก
ครับผม
ตอนนั้นแล้วก็โดนไล่ตีกลับมาอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ เหลือเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เอาไปต่อกับหนังโนแลนได้นะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> กับอะไรนะอีกอันหนึ่งคือไอ้ที่ได้ออสการ์ปีที่แล้ว
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ไอ้ เชอร์ชิลนั่น
ชื่อ
สวมกันได้
เขาบอกว่า สหรัฐจะมาลุยเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีเขาเรียกว่าทำลายหูตาของไอ้พวกเยอรมันซะก่อน
อ๋อ ครับผม
ก็เลยส่งหน่วยทหารที่แบบว่า
ครับ
มือดีนะฮะ
โอ้โหมันไม่ดีเท่าไหร่แต่ละคน
ใช่ ดูเหมือนไม่ดีนะ
มีนะ
มีน้าดีอยู่คนเดียว
<laughs> พอใช้ได้แล้วรู้สึกจะเป็นลูกชายรัสเซลลูกชายเคิร์กรัสเซล
<laughs> เพื่อ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ฮะลูกชายเคิร์กรัสเซล
อ๋อใช้ได้ใช้ได้เขาบอกก็คือลงมาเพื่อจะให้เราทำลายไอ้ศูนย์วิทยุอะ
ครับผม
ศูนย์สื่อสารของฝั่งเยอรมันน่ะ
ครับผม
ที่มันอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่ง
ครับ
ที่เขาต้องโดดร่มลงไปแล้วเดินลงไปเพื่อจะไปทำลายเนี่ย
ฮะ นี่เป็นการอธิบายแบบ brief เหมือนทหารอยู่บนเครื่องบินกันเวลาอธิบายเรื่องนี้ให้เราอย่างชัดเจน
แล้วก็ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า ระหว่างทางที่ลงมาเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
มาเป็น
เละเทะ
ฝนตก
<laughs> คือไล่มาแล้วโดนระเบิด
ครับ
มาแต่ว่าก็จะเหลืออยู่หน่วยหนึ่งอะนะ ที่พอจะแบบว่าเข้าไปทำงานนี้ให้สำเร็จ
จะกี่คนนะห้าคนสี่ห้าหกคนห้าหกคน
5-6 คนเอง คือภารกิจแบบเหลือเชื่อแต่เพื่อความเป็นทหารน่ะ
จริง ครับผม
ไม่ใช่ซื้อกุนเชียงนะไม่ใช่ว่าแบบว่าร้องเพลงปลุกใจห
<laughs> วิดพื้นวิดพื้น
รือเปิดเพลง หรือวิดพื้นหรือเปิดเพลงหนักแผ่นดินแล้วก็เข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
วิดพื้นวิดพื้น สี่ วิดพื้น 42 ที
เขาบอกว่ามันเป็นภารกิจที่จะต้องทำเพราะถ้าเราไม่ทำเพื่อนทหารอีกเยอะเลยจะต้องตาย
ฮะ คือ ไอปฏิบัติการที่จะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างใหญ่หลวงเลย
ใช่
เข้าไปเนี่ยอย่างเดียวที่ต้องทำคือระเบิด
ระเบิด
ไอ
ละ
แผงควบคุมนี่ซึ่งอยู่ในอะไร
อยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์
โบสถ์ใช่ไหมฮะอยู่ในโบสถ์
นะก็ปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันเจอเหตุการณ์หนักยิ่งกว่านั้น
อืมไปรู้ความจริงบางอย่าง
ไปรู้ความจริงบางอย่างว่าไอ้ศูนย์ สื่อสารเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่ศูนย์
คือไอ้เรื่องสื่อสารเป็นเรื่องรองไปเลย
มันไปเจอว่าโหยพวกเยอรมันเนี่ย
ครับ
มันยิ่งกว่าไอ้นี้นะเว้ย
เราเคยได้ยินเรื่องการทดลองวิปลาสของกองทัพเยอรมันอยู่บ้าง
คือเอางี้ดีกว่า
แต่ว่าที่เห็นในเรื่องนี้เนี่ย
ที่เห็นในเรื่องนี้เนี่ยโมโหสุดๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดี แม่ง ทุเรศนะ
ค่อนข้างจะเละ <laughs> ค่อนข้างจะเละ
<laughs> เอาว่าเป็น prequel ของกัปตันอเมริกายังได้เลย
เออ ว่าจะโดนแบนเพราะลูกเนี่ย
นั่น <laughs>
ก็หนังก็ดำเนินอยู่ที่สมรภูมิอย่างเดียว
คือตรงไอ้เหี้ยใกล้ๆโบสถ์ไอ้โบสถ์กับใกล้โบสถ์นี่แหละ
ไอ้ หมู่บ้านกับโบสถ์หมู่บ้านกับโบสถ์
หมู่บ้านกับโบสถ์หมู่บ้านกับโบสถ์
ระหว่างที่กองหน่วยทหารนี่ไปอยู่ในเพื่อจะไปโจมตีโบสถ์เนี่ยก็ไปพักค้างอ้างแรมอยู่
ก็คือนั่นแหละ มีสาวสวย
มันเป็นชาวอะไรพี่ตรงนั้น
ฝรั่งเศส
เอาเป็นฝรั่งเศสเป็นฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเนี่ย
น้องฝรั่งเศส
โอ้นางเอกสวยมากเลย
เหลือเชื่อมากนะฮะเหลือเชื่อมาก
นางเอกสวยมาก
ภายใต้นายทหารที่โอ้โห
กักขละ
พี่มืดอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยเป็นเราเขียนบทเนี่ย
นางเอกสวย
จะใส่นางเอกที่สวยขนาดนี้เนี่ยลงไปตรงไหน
แล้วที่สำคัญ นางเอกเธอไม่ใช่แค่เป็นที่รองรับอารมณ์ทางเพศนะ
เออใช่ใช่ใช่
ตอนหลังเธอลุกขึ้นมาลุยเว้ย
เพราะว่าเยอรมันมันมาแวะโอ้แวะบ่อยจ้ะ พี่ต่อได้ยินว่าโหดมาโหดไหมเฮ้
โคตรมันเลยอะ คือผมอาจจะดูหนังไอ้พวกทาเคชิมิเกะอะไรพวกเนี้ย
มันเละๆมันเละๆครับผมครับผม
พวกแบบ grindcore ก็เราก็เลยรู้สึกเฉยๆไง
เป็นไปได้ไหมพี่ว่ามันอยู่ในฝั่งโหดแต่มันโหดทั้งนั้นภาพจริงแหละแต่มันดูการ์ตูนเวอร์เวอร์หน่อยเราก็เลยไม่รู้สึกเท่าไหร่
มันดู ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันอยู่ในโซนนั้นน่ะโซนแบบ
เหมือนเราดูอาจจะ
เลือดไหลเยอะๆแล้วดูขำๆอะแบบนั้นแหละ
นะฮะ โอ้โหตอนเพื่อนคนแรกนี่ก็ไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะพี่ผักป๊อก
มันหายไปเลย
หักป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กเลยนะ
<laughs>
หักป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กเลยนะนั่นแหละ
ผมนึกไอ้คนแรกที่เดินคุยกันอยู่ดีๆ
อ๋อ ไอ้บ้านเล่น Game of Thrones เนี่ยนะพี่เล่น Game of Thrones ด้วย
แล้วหายไปเลยว่ะ
แล้วคือกำลังไล่บทกวีกูจะเขียนนู่นเขียนนี่เขียนนิยายอ้าวเวนอะไรวะเนี่ยหนังทำอะไรกูเนี่ย
มึงโดนอะไรวะ
จริงๆเวลาพูดถึงเรื่องOverlord เนี่ยฉากที่หลายคนฮือฮาแล้วแบบว่าตกใจมากๆก็คือฉากเปิดเรื่องนะครับพี่ต่อรู้สึกตกใจไหมฮะ
เออผมเนี่ยนะ
ฉากบนเครื่องบินฉากนั้น
feel เหมือนดู Saving Private Ryan เลยว่ะ
<laughs> มันทำดีนะมันทำดีมากเลยแล้วมันเป็น long take นะฮะ
เออ ดี ใช่
มันเป็น long take ที่ถ่าย
อยู่ๆแล้วอ้าวโดนซะแล้ว
เพราะว่าใน Private Ryan เนี่ยเราก็จะเห็นพวกไอ้ทอม
ก็ long take เหมือนกันนะ
เฮงค์นะอยู่ในเรือกันนั่งแล้วคุยคือ
ใช่ไหม อืม กึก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 
แล้วสักพักก็ เพลงเราก็ยิงกันอันนี้เหมือนกันแต่เปลี่ยนไปบนฟ้า
เอาว่า ถ้าเหตุการณ์ในแถวๆนั้นนะมันกว่าดังเคิร์กประมาณล้านเท่า
แต่เครื่องไม่มันเหรอเฮ้
ไอ้มันยิงกันตอนไหน เห็นทหารวิ่งหนีแต่ไม่เห็น
ตุ้ม แล้วก็พูดภาษา
เสียงงิ้วตึง
แล้วก็มีตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนาฬิกา
เออ
ด้านความมันเนี่ยได้เลย 100% ไม่เข้าใจพี่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าพระเอกเนี่ยทำไมเขาเลือกตัวนั้นนะพี่ทำไมเขาเลือกไอ้ตัวดำเนินเรื่องเนี่ยให้ไปเกาะไอ้ตัวพี่มืดคนนั้น
โอ้มัน ตกลงเดี๋ยวก่อนพี่มืดเขาเป็นพระเอกหรือไอ้ตัวขาวเป็นพระเอกวะ
คือแกนหลักของเรื่องมันอยู่ที่พี่มืดนะพี่นึกออกไหมฮะคือแกอยู่หนังก็อยู่กับพี่ตลอดทั้งเรื่องเลย
ใช่ใช่ แล้วพี่เป็นยอดทหารคนเดียวอะ
พี่ลัมโบ้เนี่ย
ใช่
ก็โผล่ก็เป็นตัวมาเป็นตัวเก่งเป็นตัวเก่ง
ก็เกลี่ยว่าเขาเรียกเกลี่ยบทปะ
ก็เกลี่ยก็เกลี่ย
เกลี่ยให้ได้ดีนะ
ครับผม
พอได้อยู่นะ
อยู่ในเกรดที่ชอบ
ก็ชอบนะคือผมรู้สึกว่าหนังชิงออสการ์ปีนี้
พี่ต่อไม่รู้สึกว่าอันสุดท้ายมันแบบอะไรของมึงว่าไปหน่อยที่ไอ้สองคนนั้นไปแบบว่าล่อทหารเยอรมันออกไปนะแล้วก็ส่อง เฮ้ยมึงหมดเลยเหรอวะ ไปหน่อยเยอรมันมันไม่สำคัญนะเนี่ยแลบเนี่ย
ไม่ มันเป็นทหารสื่อสารถ้าเราคิดอย่างนี้นะ มันก็คงยิงปืนไม่ค่อยเก่งมั้งส่งวิทยุเก่งอย่างเดียว จับเรดาร์เก่งอะไรเงี้ย
คือผมว่ากลัวไอ้สองคนนั้นตายมากเลยไม่เป็นไรไม่เป็นปลายก้อยอะไรเลยเว้ย
ไม่ แถมคนหนึ่งได้อยู่ฝรั่งเศสต่อโอ้ยได้คงได้นางเอกตอนจบอะ
โอ้เก่ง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 
ใช่ไหม
เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้
ผมว่ามันคงได้นางเอกตอนจบแน่นอน
ก่อนจะจบช่วงนี้ไอ้ตัวร้ายที่ต้องพูดถึงไอ้เยอรมันหน่อย แบนนะพี่ไม่เป็นไรเหรอแบนคือเลวไอ้ห่านี่เลวบริสุทธิ์
คือถ้าคิดว่ามันเป็นต้นกำเนิดของเลสเกานะ
ไอ้นั่นหัวแดงไอ้นี่หน้ารู <laughs> หน้ารู
ไอ้นี่นะ ผมว่าก็ได้อยู่นะ
ผม
เอาแต่โทนเดียวกันเนี่ย
ใช่ฮะ
เซรุ่มเหมือนกัน มาแล้วก็หน้าเละ
วิธี
เพียงแต่ว่าเลสเกามันน่าเกลียดกว่าหน้ายาง
พี่ต่อครับน่าเกลียด
หน้ายางแดง
ไอ้นี่รูเบลอ
ไอ้นี่ดูเบอร์เดอร์แต่มันโอ้โหโคตรทหารเลยนะ
แต่เป็นผมผมก็แค้นนะทำกับกูขนาดนี้
มึงต่อยหน้ากูเละเลยจะ
จับกูมัดตั้งนาน <laughs> เอาคืนซะหน่อย ชอบ
ชอบ
ให้คะแนนหน่อยพี่
<laughs> เอาไป
Overlord
คือตอนแรกนะถ้าไม่มีผู้หญิงนะให้4พอแต่พอมีนางเอกนางเอกสวยมากนางเอกสวยแบบ
เออใช่ อูดีมากสวยมาก
ผมดูแล้วผมนึกถึงพวกโซฟี่มาโซสมัยก่อนอ่ะ
แล้วเป็นแบบสูงยาวเข่าดี
โทนนั้นน่ะ สูงยาวขาวดีฝรั่งเศสสวยไม่มีความเหยียดหยาม
คือระหว่างสงครามเนี่ยพี่มืดเตาะตลอด
<laughs> ไม่ได้หรอกเสร็จไอ้อีกคนยังไงพูดมากอ่ะ
พยายามจะพูดภาษาโน้นภาษานี้ ฉะนั้น Overlord พี่ต่อให้
เอาไปเต็มเลย
ต้องอย่างงี้
จบก็มัน
ผมบอกว่า Asia Rama ชอบมากนะ ไปดูด้วยกัน
<laughs> จบก็หนุกอะไรก็มัน
ชอบมากจบแบบที่เราอยากให้จบอ่ะมันมีแบบจบแบบอะไรเนี่ย
คือคนที่ตายก็ตายอย่างสมศักดิ์ศรีคนที่ไม่ตายก็
ก็รอด
ว่าเดี๋ยวได้บุกต่อ
<laughs> รอดอย่างสวยงาม นั่นคือ Overlord นะครับคะแนนดีแน่นอนใครยังไม่ได้ดูไปหามาดูได้นะครับไม่ต้อง
ครับ
ห่วงว่ามันจะเป็นหนังสงครามคือคิดอะไรไว้ตั้งแต่ตอนเห็นโปสเตอร์หรือเห็นการโปรโมทเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับมันไปเยอะเลย
ไปอีกคนละเรื่องเลยนะมันคนละเรื่องเลยนะ
มันมีอะไรให้ดูอีกเยอะ นะฮะแล้วก็
เมื่อกี้มีคนถามว่าลิเวอร์พูลเป็นไงผมจะบอกว่าอาจารย์สราวุธบอกว่าพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้
เอาพวกนี้เป็นแดงเดือดปุดๆนี่ใช่ไหมฮะ
ใครเขาบอกงี้ใครใส่สีแดงเสียเปรียบมาก
มันบ้านแมนยูไอ้แมนยู
เพราะว่ามันเป็นเลิกชะตาเวลาเนี่ยเวลาน้ำมันระดับแดงไฟ
สี อ๋อสี
บังเอิญของเราเนี่ยชอบมีคนเรียกนกเป็ดน้ำหรือเป็ด
แต่แล้วอยู่ในน้ำสบาย
แล้วก็ลิกลีลีด้วย
ผีมันเป็นผีน้ำไม่ได้เลยพี่เป็นพรายน้ำ
ได้ แล้วที่สำคัญนะเขาบอกว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลใส่เสื้อม่วง
ครับ
หรือโทนน้ำเงินโทนเย็นนะ
ครับ ครับ
ชนะแน่นอน
ม่วงก็ไฟแก๊สนะ รอดูวันพรุ่งนี้ว่ากันส่วนนี้คือ Home Entertainment ประจำสัปดาห์นะครับแนะนำให้ชมกัน Overlord นะครับ
Overlord
Overlord ไปหาดูกันได้
รับรองได้รับรองได้คือไม่สนุกกับเรื่องก็สนุกกับนางเอก
และมีอยู่พอสมควรด้วย
โอ้โหตลอดทั้งเรื่องเลย
ผมอยากเห็นป้าผมติดใจอย่างเดียวนิดเดียว
ป้าเ
ป้ามันไม่เคยเห็นนี่
ป็นย้อยป้า
ป้าที่ <coughs> ไอทั้งเรื่องอะ
เป็นอะไรไม่รู้ย้อยออกมา
นั่นมันไม่ชัดเลยพี่มันชัดๆเลยคาใจ
อนาคตไปอยู่กับพวก X-Men หมด
ไปอยู่ในหนังเจมส์วานนะ
ได้แน่นอนแน่นอน
ไปดู Now Showing ครับ
ครับ
Sweet birthday, baby.
What I do with my time is my business, my choice, baby.
The Chanel Couture show becomes this enormous event.
ที่พี่มาบวชพี่ต้องการอะไรกันแน่
แน่ใจแล้วเหรอพี่ ที่จะบวชกลับใจตอนนี้ยังทัน
พี่เบิร์ดแล้วในโรงคือใคร คือเขาไงอีโง่มึงอะไรอีควาย เอ้ามึงด่ากูควายเหรอ
3 เรื่องด้วยกันนะคะโหใกล้มากเลย 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งมาเลือก 2 เรื่องจาก Netflix และพี่อภินันท์ไปดูมาตามคำสัญญานะคะสำหรับพี่นาคนั่นเอง ขอเริ่มจากของอลิสก่อนละกันนะคะ Seven Days Out พี่อยู่กับหนูอยู่ป้าตอนเนี้ย
อยู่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  Seven Day คืออะไร
โอเค Seven Days Out นะคะ คือเป็นเซตซีรีส์ที่เหมือนแบบว่าเป็นหนังสารคดีที่ไปถ่ายทำก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้น 7 วัน เช่นกำลังจะปล่อยกระสวยอวกาศ กำลังจะต้องแข่งเกมออนไลน์กำลังจะมีการประกวด
ก็คือ
สุนัขก็จะต้อง
ทุกอย่างทุกอย่างเกิดขึ้น
process ก่อนคือ
ก่อน 7 วัน
ใช่ค่ะ
ไหม
แต่ว่า
หนึ่งสัปดาห์
ตอนที่อลิสเลือกดูเนี่ยก็คือเนื่องจากข่าวการสูญเสียคาร์ล ลากาเฟลดีไซเนอร์แห่งแบรนด์ Chanel นะคะ ก็เลยเลือกที่จะเข้าไปดูเฉพาะตอน Chanel Couture Fashion Week Fashion Show ซึ่งก็ได้เห็นกระบวนการการทำงานทั้งหมดของเขา แล้วก็ทีมต่างๆอะไรเงี้ยการให้ความสัมพันธ์กับแบบไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่ว่า set design องค์ประกอบต่างๆ สุนทรียะต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การที่เราเห็นคนในทีมเชื่อมั่นในตัวหัวหน้ามากๆอ่ะแล้วก็การที่หัวหน้าเห็นค่าของทุกคนอะไรเงี้ยแม้กระทั่งคนเบื้องหน้าเองก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
คือคนนี้เนี่ยเห็นค่ากระทั่งแมวนะ
เออใช่
คือเขามีการคาดการณ์กันว่าหลังจากคนนี้ตายไป
รับมรดกใช่ไหมคะ
ไอชูเพชรของแกนี่น่าจะเป็นแมวที่รวยที่สุดในโลก
ใช่
เพราะแก
ได้ไปเยอะมาก
มอบมรดกให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออคือมันจริงๆมันก็มีหลายส่วนใช่ไหมแต่เราเลือกดูไอ้ part นี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือเหมือนตั้งใจอยากรู้จักเขามากขึ้นในวันที่
เพราะว่า เขาเพิ่งมีข่าวเสียชีวิตเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ก็เลยดูแล้วก็ผู้ที่ได้มาขึ้นตำแหน่งแทนเขาอะก็คือถูก mention ในนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออมันทำให้เห็นว่าทำไมถึงเป็นผู้หญิงคนนี้ทำไม ทำไมแบรนด์นี้ถึงยังโด่งดังจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราได้เห็นอะไรบ้าง
โอ้กระบวนการทำงานทั้งหมด
การ
7 วันเลยค่ะ
ปรัชญาในการทำงานอะไรต่างๆใช่ไหมเออเราได้รู้จักความเป็น
เห็น ใช่ใช่รวม
Lagerfeld มากขึ้นใช่ไหมหลังจากที่แบบอาจจะแบบเผินๆลึกซึ้งลึกซึ้งไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
คือเรารู้สึกว่าการดูกระบวนการการทำแฟชั่นโชว์เหมือนดูการสร้างละครเรื่องหนึ่งเลยอะ
อืมใช่ๆ
ทุกฝ่าย
มันคือ performance อยู่แล้วพวกเนี้ยเออ
ใช่ทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายแล้วก็
อืม อืม
ทำให้มันเกิดโชว์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
ใช่
คือ Seven Days Out นี่เป็นซีรีส์ใช่ไหม
เป็นใช่ค่ะเป็น episode เป็น
เป็นมินิซีรีส์ episode
episode ต่างๆหนึ่งก็หนึ่งเรื่องก็หนึ่ง episode ประมาณไม่ถึง1ชั่วโมง 45นาทีถึง 50นาที
ไปเออ อ๋ อ ก็เป็นพวกแบบระดับเขาเรียกมันสมองทั้งนั้นใช่ไหมแต่ละคนแต่ละคนเออน่าดูน่าสนใจเออ
ใช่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 น่าสนใจใช่ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะก็ได้เก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น
อ๋อ ยาวไหมยาวไหมซีรีส์แต่ละตอน
ไม่เกิน ไม่ถึง50นาทีประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงไม่เกิน1 ชั่วโมงดีกว่า
อ๋อเออดีดีว่ะ
ใช่ค่ะก็ลองไปดู
คือมันเหมือนแบบมันสมองระดับที่หนึ่ง
แล้วย่อมาให้เรา
ของหลายๆวงการใช่ไหมเออเออ่เออเออ
ใช ใช่การมอง wisdom ต่างๆเหมือนที่พี่อภินันท์พูดเลย
อืม อืม โอ้ยดีดีดี
ก็ลองดูนะคะ
เฮ้ยน่าสนใจอยู่ว่ะแล้วไอ้น้องผู้หญิงที่แบบ
เนาะ
ใส่ชุดซ้ายมือเออ
กิโมโนไม่แน่ใจว่านั้นคือเซตไหน
คืออะไรวะไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูค่ะ
เออ
ใช่แต่ว่ามีหลายอันน่าสนใจจริงๆเกมออนไลน์ก็น่าสนใจ
คือ อืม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 
เออหลายๆอันนั้นนะคะ
เฮ้ย โหไอ้นี่มันคือแบบซีรีส์แรงบันดาลใจเลยนะ inspire เลยไหม
ซึ่งออกมาก่อนข่าวเสียชีวิตไม่นานเองใช่
อืม อืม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 
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่อลิสดูมานี้เป็นซีรีส์ละค่ะคือ
อ่ะ ครับ
Russian Doll
โอ้ย Russian Doll
ก็อ อกกุมภาพี่ดูยัง
<laughs> เห็นผ่านๆแต่ไม่กล้าดูยังไม่ดูเลยเออเออเออ
8 ตอนจบ นี่หนูชอบประโยคนี้มาก Dying is easy it's living that's hard
อื มแปลว่า
การตายเป็นเรื่องง่ายแต่ว่าการมีชีวิตอยู่ต่างหากที่มันเรื่องยากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออมีที่อยู่ไม่ยากหรอกตายยากกว่า
<laughs> เนอะไปมาหนูว่าตายก็ยากเหมือนกันอ้าวไม่ใช่อย่างนั้นสิ
<laughs> เออ
คือรู้สึกว่าเห็นรูปบางอย่างเรารู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจแล้ว
เออ Russian Doll
ทำไมถึงใช้คำนี้อ่ะมันก็คือตุ๊กตาที่แบบ
อืมอืม เออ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 
เปิดแล้ว มีลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอรู้ว่าพล็อตมันคือแบบเขาเรียกอะไรนะ
Russian Doll มันคืออะไร
มันคือตุ๊กตาที่มันแบบเปิดออกมาแล้วที่เป็นตัวเล็กๆลงไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อ
เออมันคืออันนั้นแต่ว่าเราอ่ะก็งงว่าชื่อเรื่องกับพล็อตมันสอดคล้องกันยังไงพล็อตมันคือ
เออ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 
เราตายแล้วก็เกิดซ้ำวันนั้นน่ะเหมือนเออแต่ว่าแล้วมันเป็น
เออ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 
Russian Doll ยังไงคือมันต้องเล็กลงเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจแล้วก็ลองดูก็คือดูปุ๊บก็คือหยุดไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ อืม มัน ดูแล้วน่าจะตลกไหม มีความขำมี
<laughs> ตลกร้าย
comedy แบบว่า dark comedy black comedy เออใช่ไหม
dark เลยนะเออ dark เลยแล้วก็
คือตัวเอกนี่เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
ผู้หญิงฉลาด
อืม
แก่แล้วก็เนี่ยก็ตามตัวละครที่เห็นนะคะก็ค่อนข้าง
อืม เนี่ยมันมีเลือดมีอะไรด้วยนะ
มีใช่ใช่ใช่ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผู้หญิงก้านโลกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแบบการพูดจาเขามันจะจิกกัด
อืม สายลุยสายอะไรเงี้ย
ใช่ การแดกดันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์
อืม คือ เขามีตัวตนอยู่จริงไหม
ไม่มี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 เป็นตัวละครที่สร้างขึ้นใช่
ไม่มีใช่ไหมเป็นตัวละครที่สร้างขึ้น อื ม
แล้วก็ ยิ่งดูยิ่งสนุกตรงที่ว่าคือแบบเราอาจจะเจอพล็อตอย่างนี้มาแล้วในหนังบางเรื่องเนอะแต่วันนี้พอมันเป็นซีรีส์มันก็ยิ่งน่าสนใจแล้ว
อืม เออ อืม
การที่เราจะดูซ้ำต่อ loop นั้นมันต้องมีอะไรดึงเรามากพอแล้วมันมีการเพิ่ม character ผู้ชายอีกตัวหนึ่งที่
อืม
ก็อยู่ใน loop นี้เหมือนกัน
อ๋อ
ทีนี้เขาก็ต้องมาหาว่าทำไมสองตัวละครมันถึงเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
ก็
อืม
ซ้ำอยู่ในวันนั้นเขาก็พยายามหาจุดเชื่อมโยงอะไรเงี้ยค่ะแล้วที่ชอบที่สุดคือ
อ่า
EP สุดท้าย
อืม
แล้วรู้สึกว่าตอนเฉลยค่อนข้างพีค
อืม ถ้าเราพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงเก่ง
ไม่ใช่ผู้หญิงเก่งอะ
ที่ เป็นได้ไหม หรือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบไหนประมาณแบบ มีอารมณ์ขันมีความตล
อืม
เขาเรียกอะไรวะ
ผู้หญิงก้านโลกอะหนูว่ามันไม่ใช่
การโลกเลยใช่ไหม
อ๋อ
การโลกแบบไหนแบบประสบความสำเร็จในชีวิตหรือสามารถ
ไม่ใช่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็เป็นพนักงาน
หรือเป็นเรื่องแบบคนที่
ออฟฟิศคนหนึ่งนะจริงๆแล้วอะ
อ๋อ เป็นเรื่องที่ประชดประชันแบบ irony ปะ
ไม่เชิงหนูว่ามันเล่นกับคนที่รู้สึกบางครั้ง
อืม
ไม่มีทางออกแล้วรู้สึกว่าอยากตายดีกว่า
อ๋อ
อารมณ์นั้นแต่ว่า
อ่ะเทียบกับพวกปลาดงปลาด้าเนี่ยไม่ได้เลยคนละเรื่องเลยใช่ไหมคนละเส้นเลยอืม
โอ้ยคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบเป็น top rank ไม่ใช่เลยเป็นแบบ ordinary ทั้งสองตัวละครเป็นแบบคนทั่วไปเลยใช่คือเหมือนการตายเกิดกับใครก็ได้อะ
อืม อ๋อ ทั่วทั่วไป อืม แล้ว เราดูแล้วได้อะไรความสะใจไหมวะ
โหได้มากได้ ไม่ไม่ไม่ได้ในหลาย layer มากพี่หนูว่า
<chuckles> เออ
มันให้ทุกตอนและยิ่งตอนสุดท้ายคือแบบ
อืม
peak อะ
อ๋อ
เออมันไม่ใช่แค่ตั้งคำถามเกี่ยวกับ
ดู แล้วรู้สึกว่าอยากตายหรืออยากอยู่
อยากอยู่ดิโฮ
<laughs>
โฮโฮ
อ้าว
คือหนูว่ามันก็กลับมาที่ว่าอยู่ยังไงมากกว่า
เอออยู่ยังไงอยู่เป็น <chuckles>
<laughs> อันนั้นพี่ละ
เออ
<laughs> ยิ่งอยู่อยู่เป็นจ้ะ
เอออยู่เป็นอยู่เป็น
เออแต่ว่าระหว่างทางอะกระบวนการในการอยู่ของเรามันจะอยู่ยังไงมากกว่า
อืม อืมก็เป็นคล้ายๆเป็นหนังชีวิตแล้วแหละอย่างนี้นะ เออเออ
ใช่เป็นหนังชีวิตที่อาจจะมีการเล่น layer วิธีการเล่าเรื่องที่มันแบบน่าสนใจมาก
อื ม อืม ดูเผินๆเหมือนหนังแบบเขาเรียกอะไรพวก flick ทั่วไปหนังแบบ chick flick อะไรพวกเนี้ยเออไม่ใช่เนาะ
ๆอ๋อไม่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 ชิคเลย <laughs> ใช่เล่นกับ
เออมันโคตรช้ำเนาะ <chuckles>
psychology เลยอะค่ะใช่เล่นกับ
เออ
layer ก็แปดตอนจบ
เออเออน่าสนใจเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
แปดตอนจบ ดีหนูว่าพี่ชอบหนูว่าพี่ชอบ
เยี่ยมเยี่ยม คือ เราเลื่อนผ่านหลายรอบแล้ว
หนูว่าพี่ชอบเออ
เออ
<laughs> มา
คือ
ไปดูไปดูไปดูถ้ามีเวลานะคะแปดตอนจบเองแล้วก็ได้เรียนรู้ชีวิตแน่นอน
น่าดูน่าดู ครับ โอ
guarantee เลยเอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็น
้ โอ้ ย
Talk of the Town แล้วก็เกินคาดพอสมควร
Talk of the Town เลยเหรอ <chuckles>
จริงหนูเห็นหลายคอมเมนต์มากใน
นะ
wall หนูนะคะพี่นาค
พี่นาคไม่ใช่พี่มากนะ
ไม่ใช่เพราะว่าอันนี้เขาพูดถึงนาคเนาะ
ไม่ใช่นะคนละเรื่องนะ อืมแล้วไปถึงโรงหนังจะบอกเขาดูเอ้ยขอ ซื้อพี่มากหน่อยไม่มีนะฮะ
พี่มากไม่มี อืม
พี่นาคนะ
พี่อภินันท์เคยบวชไหม
บวชเคยบวช
ก็ผ่าน process ของการเป็นนาคแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เรื่องนี้ ทำไมถึงตัดสินใจไปดู
ก็ รายการมันบังคับไปดู <laughs> เออ
เออสัญญากันแล้วเนอะอ่ะแล้วพอไปดูเป็นไงบ้าง
ก็ไปดูแล้วรู้สึกว่ามี3ส่วนแล้วกันนะ
อืม
เรารู้สึกว่า1ส่วนแรกคือเราไม่ค่อยคาดหวังอะไรเลยเข้าไปดูแบบเฮ้ย
เออไปดูโล่งๆเนาะ
วันเสาร์ใช้วันเวลาให้มันแบบโล่งๆโปร่งๆไป
<chuckles>
ก็แบบไม่มีอะไรทำไปนั่งตากแอร์เย็นๆวันนี้อากาศร้อนมาก35-36
ค่ะ
องศา ก็ไปสักหน่อยนึง
ครับผม
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
ค่ะ
ในองค์รวมภาพรวมทั้งหมดเรารู้สึกว่าหนังค่อนข้างจะโอเค
อือหือ
ค่อนข้างโอเคหนึ่งคือเรื่องความตลกแหละที่เราจะเห็นนะ ความตลกก็จะมาจาก คือตลกนี่ผมไม่อินเลยนะเอา
อ่าฮะมุกตลกต่างๆอืม
ง่ายๆเลย ใช่คือตลกนี่ผมไม่โดนเลยว่ะมันยังไงไม่รู้มันเหมือนก็คือเราเหมือนเราเคยดูหนังพวกแบบหนังของ
จริงเหรอ ที่เป็นหนังตลกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ อะไรที่แจ๊สชวนชื่นเล่นบ้างอะไรบ้างเนี่ย
แต่พี่ได้ดูคลิปตลกของเขาบ้างปะ
ดูคุณเอมตามใจตุ๊ดใช่ไหม
พี่ชอบปะเออ พี่ขำปะ
ก็พอได้นะ
เนอะพอได้อยู่เนอะหนูว่า
บางมุกมันก็มีการผูกเรื่องผูกอะไรใช่ไหม
อ่าแต่พออันนี้ไม่ได้อินมาก
โอ้โหพอเป็นหนัง <tsk> มันไม่เข้าอ่ะมันกลายเป็นแบบมุกแบบ
หรอ บอกไม่ถูกใช่ไหม
เราไม่ได้พูดแบบเหยียดนะแบบมุกกระเทยมุกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อซะเยอะใช่ไหม
ซึ่งมันก็มีในหนังที่ผ่านมานะที่ผ่านมา
อ๋อไม่ได้เป็นมุกใหม่อะไรเท่าไหร่อ่า
มันก็ ใช่ใช่เป็นการแสดงท่าทางของเพศทางเลือกอะไรเงี้ยให้มันดูตลกขึ้นมา
ค่ะ อ่าเรื่องตลกพี่ไม่โดนละ
ไม่โดนสอง
อ่า
เรื่องของความหลอนความตกใจใช่ไหมฮะเพราะเป็นหนังผีเนาะ
อือฮึ อืม อือฮึ
หนังผี ได้ระดับหนึ่ง
อือฮึ
คือ ผมว่าหนังเรื่องนี้นะถ้าจะกำหนดตัวเองไปเลยแบบว่า direction ตัวเองไปเลยแบบเป็นหนังหลอนหนังอะไรเหมือนหนังเจมส์วานหนังอะไรเงี้ยผมว่าได้นะ
อืม
คือโทนมันได้คือความน่ากลัวความอะไรต่างๆแต่พอมันถูกแทรกด้วยความตลกเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มันก็แบบ มันหายไปไง
อืม
เพิ่มพอมันจะได้ปุ๊บอ้าวมันกลับมาอารมณ์นี้อีกละ พอมันจะได้ปุ๊บมันกลับมาอีกแล้วอันนี้มีตกใจไหมมีอะไรไหมตุ้งแช่ตุ้งแช่จังหวะหนังไทยแบบเดิมทุกอย่างเลย นะฮะก็ เกือบได้แล้วกันสำหรับผม
อืม
คื อหนังไทยเนี่ย ถ้าอลิสดูหนังแบบนี้เยอะๆอลิสจะจับจุดได้ว่า
ค่ะ จังหวะมันประมาณนี้แหละใช่ไหม
คือหนังไทยมันจะเขาเรียกอะไรนะมันไม่มี direction ของตัวเองที่ชัดเจน
หมายถึงว่า
กะ mood and tone อะไรต่างๆไงคือถ้าคุณจะทำหนังหลอนคุณทำไปเลย
อ๋อเหมือนมันไม่สุดสักทางป่ะพี่อืม
ใช่ใช่มันไม่สุดทักทางมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ส่วนที่เสียมาดึงส่วนที่ดี
อื
มาเบรกเนี้ยอย่างเช่นแบบตลกบ้าบอคอแตกอะไรน่ารำคาญมาก
ม อ่ะงั้นพี่ว่าหมวดไหนที่เขาทำได้ดีที่สุด
หมวดที่ดีที่สุดคือหมวดดราม่า
อ๋อ
มีหมวดดราม่าด้วยนะเรื่องนี้นะ
อ๋อ
แล้วเป็นอะไรที่แบบหนังซ่อนไว้ในจากตัวอย่างค่อนข้างดีแล้วคนที่เล่นคนที่เล่นเป็น
อ๋อน้องออกัส
คนที่เล่นบทดราม่าเนี่ยคือคุณเอชุติมานายนารู้จักปะ
น้องออกัสป่ะ คุณเอ
อดีตรองนางสาวไทยใช่ไหมครับพี่ต่อ
ครับ
ใช่ใช่ลองนางสาวไทย
เฮ้ยไม่หลองชุติมานายนาเนี่ย
เป็น
ไทยเลย
นางสาวไทยเลยใช่ไหม
นางสาวไทยเลยอ๋อ
เขามาเล่นบทเนี้ยผมว่าเป็นบทที่ดีมากๆเลยนะ
โอ
สามารถ้ที่จะแบบผมว่า
ชิงได้เลยใช่ไหมเออ
ชิงได้เลยคือเป็นตัวที่ดีที่สุดในหนังอ่ะ
โห
แต่ผมไม่บอกนะว่าเขาเล่นเป็นอะไร
อ่าอ่าอ่า
อีเลียมได้
ค่ะ
เดี๋ยวใช่ใช่
รางวัลด้วย
แล้วบทนี้ดีมากคือแบบ
อ๋อ
มันซ่อนไว้จนเราไม่เห็นอะ
ค่ะ
ใน
ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะเกิดมาจากตัวประสบการณ์ของตัวผู้กำกับป้าที่เขาบอกเขาเคยไปบวชหรือว่าน่าจะคนละประเด็นอยู่ดี
อ๋อไอ้เรื่องบวชเนี่ยมันมาเทศเลยอ่ะคือมันมาเทศมาบอกมาสอนอะไรเอาข้อมูลดิบๆมายัดกันเลยอ่ะ
ไม่ เรื่องรองเลยใช่ไหม อ๋อ โอ
อันนี้ก็แบบเราก็เฉยเฉยๆไม่ได้อะไรแต่ว่าบทที่แสดงโดยคุณเอชุติมานายนาโอ้โหดีมากเลย
้ ถอยออกมาเออเออเออ ค่ะ อ๋อ
เรานึกถึงพวกแบบอะไรดีวะเหมือน ก็ไม่อยากเปรียบเทียบเดี๋ยวมันจะดูสูงส่งหรือยิ่งใหญ่เกินไปก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันดีงามมากอย่างบทของคุณพี่อะไรที่เล่น
อืมอืม ค่ะ อือฮึ
อ่ะนึกไม่ออกฮะ
ครับผมไม่เป็นไร
แต่ก็
รู้ด้วยกันไปด้วยกัน
อะไรว่าที่มาริโอใส่
อุโมงค์ผาเมือง
เออใช่ใช่บท
อืม อืม
มันก็ดีประมาณนั้นฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของหนังเรื่องนี้จะอยู่ที่เรื่องของการไม่มีทิศทางที่ชัดเจนของตัวเอง
อ
ทั้งที่มวลสารมันสามารถจะส่งไปทางใดทางหนึ่งก็ได้
ืม อื
คือถ้าเป็นแบบดราม่าแล้วกดดันบีบคั้นหลอนแบบเนี่ย
ม ไปเลยให้จริงไปเลย
เอาให้จริงไปเลยเอาให้เรียวเอาให้อะไรขนาดนั้นอ่ะผมว่าได้เลยนะ
โห
แต่มันมายังห่วงเรื่องของผมว่ามันเป็นเรื่องของ marketing อ่ะคือแบบ
อืมอืมอืมอยากให้ขำอยากให้
อยากให้แบบอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบคุณไปทางนั้นปุ๊บ
อืม
ถามว่ากระแสมันจะสุดไหมมันก็สุดเหมือนกันนะคนเขาพร้อมที่จะเชียร์เหมือนกันนะ
อืมถึงว่าหลายคนค่อนข้างคอมเมนต์ไปในทาง positive นะเท่าที่เห็นนะเนาะค่ะสรุปเลยดีกว่า
ใช่ใช่ แล้วอ่ะ ที่สำคัญคือ
ค่ะ
หนังไทยมักจะลืมเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไรคะ
เรื่องของ ที่มาที่ไปของตัวละคร
อ๋อเขาไม่ใส่เหรอ
เปิดมาแบบ
ไปไปเร็วไปใช่ไหมื
ค อบทจะให้ตัวละครไปนั่งตรงนั้นก็ให้ไปอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ไปนั่งตรงนั้นไปทำอะไรตรงนี้อะไรเงี้ย หิวข้าวก็กิน เหมือนละครอ่ะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นถ้าข้ามตรงนี้ไปได้ผมว่าทุกอย่างโอเคเลยอยากให้มันออกมาซีเรียสลองทำอีกครั้งหนึ่งเอาอันนี้แหละ
อื ม อืมแต่เอาให้จริงให้สุดไปเลยดราม่าให้สุดไปเลยนะคะ
เอาให้ ใช่ใช่เอาไปทำอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ให้สัก ผมให้สัก7แล้วกันนะ
7 เต็ม 10
7 เต็ม 10ครับ
สำหรับพี่นาคนะคะจากพี่อภินันท์ในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นคะแนนที่โอเคนะถือว่ามีกำลังใจในการทำต่อ
ครับ คุณเอให้คะแนนคุณเอชุติมาโดยเฉพาะเลย
อืมอืมอืม
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บนึงนะคะช่วงหน้ายังมี Asia Rama Scoop นะคะรวมถึง Box Office รออยู่ค่ะ